เฮ็ดบาดนี้ล้อกัน ยางเวนซับ บ่มีฮอดลมอันนี้ เอาเอาเอาโอ้เฮ็ดเทเรียบร้อยแล้วนี่เนาะก็สูงคักอยู่โลนี่พี่น้องเอ้ย ทมๆเลยนี่ เฮ็ด คนละสองแสนกีบเด้อ
โดย
เอาไว้ซื้อน้ำซื้อในซื้อกินในครอบในครัวนั่นแหละ เออเอาเนาะ เอา อย่าเฮ็ดได้คือมื้อนั้นบ่เฮ็ดเด้อมื้อนั้นเด้อให้แง่แงกอยู่อย่าฟ้าวอ่า แม่นี่ล้อนี่
เอาเครียดแล้ว
โอ้ยากินนี่เอา หยังอันนี้เนาะพี่น้อย บ่แม่นว่านั่นได้พี่น้อยก้มเงยก้มเงยเบิ่งนี่คือ คือจวดจ้าดแท้นี่เนาะช่วงบ่ายโมงนี่มามอบอุปกรณ์ให้คือยังพื้นยังบ่ทันได้ลาดทันได้เทอยู่พี่น้อยมารอบนี้ผู้ ก่ออะไรพี่น้อยป้า โพดเละนี่เนาะ โดยเอากราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันช่วงค่อยค่ำแลงมื้อนี้พี่น้องเนาะ เอาก็มาอัปเดตเบิ่งน้ำกันเนาะสำหรับทางบ้านน้องโมเฮาอีกเนาะพี่น้องเนาะหน่อยอ่ะก็พอดีอ่าบ่เสียงเข้ามาช่วงค่อยค่ำลงแรงก็ อัปเดตนำแล้วก็มีทางข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางน้องโมพี่น้องเอ้ยอ่ะมีทางแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพุ่นน่ะพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยฝากเงินจำนวน อ่าหนึ่งร้อยลอนเนาะพี่น้องเนาะให้ทางบ่เสียงนี่อ่าดำเนินการหรือว่าต่อเติมอ่าสิ่งที่ขาดอยู่สำหรับทางบ้านน้องโม เนาะพี่น้องเนาะโดยแล้วก็ยังฝากปัจจิปัจจัย อ่าให้ทางน้องโมหรือว่าทางน้องกมลนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าสองแสนกีบและก็ทางอ่าเอื้อยล่านำพี่น้องเนาะทางเอื้อยล่าก็สองแสนกีบพี่น้องเนาะโดยอ่าทางแม่เพิ่นก็ก่อนหน้าก็ให้ทางบ่เชียงมาเป็นสะพานบุญให้อยู่พี่น้องเนาะนี่แหละอ่าทางน้องโมและก็ทางเขตของทางลุงน้อยนำเนาะมามื้อนี้เพิ่นก็นี่แหละพี่น้องเพิ่นมองเห็นทางน้องโม อ่าเพิ่นอยากชดช่วยต่อเติมบ้านเรือนซานของทางน้องโมนี่ให้แล้วให้สิ้นอ่าช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นก็ตามกำลังตามศรัทธาเพิ่นว่าพี่น้อยเนาะก็สาธุนะว่าขอบบุญขอบคุณทางแม่หลายๆเด้อเนาะที่ได้วางใจทางหมู่เสียงนี่เป็นสะพานบุญและก็ที่ได้มองเห็นทางอ่าน้องโมเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าทางน้องกมลนี่แหละต่อเติมบ้านเรือนซานเนาะอ่ะจังใดก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเด้อแม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะสาธุเนาะเพิ่นเข้ามาช่วงนี้พี่น้อยมื้อนี้ก็โทรนัดเพิ่นมาได้นี่ก็ มันมีงานหลายบ่ช่วงนี้พี่น้องเนาะเลยบ่ได้เข้ามาหาทางอ่า น้องโมเนาะ โอ้ใครอยู่พี่น้องเอ้ย อืมเข้ามารอบนี้ เพิ่นใส่เสื้ออันนี้อยู่เนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่นี่พี่น้องเอ้ยช่วยกันได้นี่เนาะโอ้คือคือคือแบบนี้ อ่ามาช่วงตอนเที่ยงอากาศร้อนอ้าวรถบ่ว่าได้พี่น้องเอ้ยใส่สายเดียวสายสินเลยอ๋อ อดบ่หัวบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงกัน <laughs> อ่ะเนาะก็พอได้หัวได้ชื่นน้ำเล่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะบ่ อ่าบ่เฒ่าบ่เหี่ยวเนาะอารมณ์ดีแน่ อืมโอ้ อ่าโธ่เอาสบายดี โอ้เสียงกบเจวเจวอยู่นี่เนาะ อ่าโธ่ เออเออทางนี้บาดนี่
ไปตามจงนี่เนาะ
เอาสบายดีเด้อทางอีหล่านำเนาะ อ่ามื้อนี้ก็นัดพบเจอกันอยู่บ้านน้องโม อ่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึงเนาะพี่น้องเอ้ยรอบนนี่ก่อนจังว่ากัน อ้าโธ่
เองเนาะเออเนาะก็จะแบบนั้นไปดิ
อ่า เป็นจังไดเด้เนาะไม้สี่แปดเฮาบ่พออีกซักบ่จักอันนี้เนาะ เฮ็ดบาดนี้ล้อกัน ยางเวนซับ บ่มีฮอดลมอันนี้ เอาเอาเอาเฮ็ด ออกกำลังกาย โอ้เทเรียบร้อยแล้วนี่เนาะอ๋อสูงคักอยู่โลนี่พี่น้องเอ้ย ผมทมเลยนี่ เฮ็ด เออ อ่าโธ่ นึกว่านอนโอ้นั่งอยู่เตียงโอ้พี่น้องเอ้ย ชี้กินน้ำก้อนมาเด้อมาเด้ออยู่ บับบับอยู่ เอ้ยเนาะ เอา
สบายดี
สบายดีตอนค่ำตอนแดงเด้อเนาะพบพ่อกันอีกมาเบิ่งรอบนี้ดอกมันยังอันนี้ บ่
สบายดี
เนาะอย่าเกินอยู่ได้แบบนี้เพิ่นห้องพี่น้อง <laughs> ป้าก็เรียบร้อยแล้วนี่เนาะ โดยโดยเอาซะเนาะพอดีแล้วซะ อ่าก็ไล่มาพี่เนาะ อืม
ตัวนี้ก็ขึ้นสูงมาเป็น
โดย ตัวนี้นี่เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้ อ่าว่าอยากใส่ ไม้นะแนงให้เรานี่เวลาผลสาดนี่มันสิบ่เปียกบ่นี่เนาะ
เออ เออ เปียก
เปียกได้เนาะ
อย่างว่าได้ อันนี้อาจารย์นะ
เนาะ เนาะ ถ้าผลสาดนี่เปียกเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้นี่
นั่นเนาะ
อืมจะเฮ็ดในใดซะนี่เนาะก็เต็มเลยบ่นี่เนาะ อืม พอเต็มเลยก็ อ่าคันว่ากัดคันว่า เอาจังซี่เนาะ ตัวนี้ก็เต็มเลย แต่ว่าเอาไว้เด้อเดี๋ยวไปเช็คสิซื้อช่องลมมาให้เรา อยู่อยู่มุมอยู่มุมนี่ก็ได้
ต่อเต็มเลย
แต่ว่าเอาไว้หมองช่องลมเดี๋ยว
อย่างเดียวช่องลมอย่างเดียว
เดี๋ยวช่องลมอย่างเดียว
ช่องข้างนี่ข้างนั้นได้ใส่ช่องลมบ่
อ่าสำหรับทางตัวนี้เนาะ ตัวนี้นี่ทางทางสร้างเขานี่ อ่าประมาณห้างนี้เด้อเดี๋ยวเชียงสิซื้อบล็อกแก้วมาประมาณ อ่า จะกล่องพี่น้องกล่องแก๊สหนึ่งมันมีหกแล้วเนาะ
เจ้า สี่หก
แปลว่าอยากให้เป็นแถวเลยนะ
เดี๋ยวเลย
ประมาณหก แปดเนาะ
แปดบ่
ใช่จักประมาณแปดลูกซะเห็ด ยาวเห็ดนี่นะ
ยาวขึ้นบ่
เห็ดแบบคือโกอินเตอร์เนี่ยจังน้อยนะ <laughs>
เออสูงก็เอาก็ท่านนี้ก็พอกันมาเถอะ
แม่นก็แถวนี้ก็หยุดก่อนก็ได้
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวที่เดือนนี่อาใส่ดินบล็อกเลย
เจ้าเจ้า
ประมาณนี่แหละประมาณห่างมาจากประมาณนี่ห้าสิบ ประมาณเวลามันช่องเข้าไปแล้วก็อีกมุมนี่ก็สิใช้อันช่องลมให้เราอีกป่องนึง
เจ้าเจ้า
พอหายใจเนี่ยจังน้อยเนาะ
แม่นแล้ว
เออเอาตามนั้นเลยเนาะ
เจ้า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 
อ่าเดี๋ยวมาบ่ทันมื้อนี้พี่น้องห้านปิดมื้ออื่นพุ่นแล้วเดี๋ยวสิซื้อบล็อกแก้วมาให้
เจ้าเจ้า
อ่าพอดีแล้วค่ำมืดแล้วเนาะ
เจ้า
อ่า โจโจก่อน ทางนี้นี่ก็ปิดไว้เลยนี่เดี๋ยวซื้อช่องลมมาให้ ใส่แต่ฝั่งนี้นี่ ก็คือกันได้ฝั่งนี้กันผลสาดมากก็เปียกได้นี่เนาะ อ่ะขออนุญาตพี่น้องผมใกล้ก่อน อืม
ให้ชื่อเครื่องลิ้นมาให้นะ ชื่อ
โดย อ้าโหเห็นบ่ออกกำลังกายก็ดีเหือออก
ไขมันออก
เออไขมันลดพุงหุ่นก็ดี
เออ
คักบ่แบบนี้โอ้ยไปคนมาเบิดฮะ
<laughs>
เชื่อคอยรถคันยังหุ่นดีนะ
มามาคนมาใหม่ดีคนมาเมื่อแล้วแล้วแล้วคนเมื่อยอีกเนาะ
อ่า ฮ้อนบ่แรงนี่ก็สิเจ็บปวดหลังแน่จักหน่อย บ่เป็นหยัง อืม อ่ะเนาะมุมนี่นี่สิ ได้ไดเด้พี่น้องเนาะถ้าเพื่ออนาคตนี่ก็ ถ้าว่าต่อเสียออกมาพี่เนาะ หรือว่าต่อกระเทิบออกมานี่ พอได้หม่องจอดรถเรา อ่าเนาะ ใส่ไม้น่ะแนงบ่เนาะประมาณนี้บ่เนาะ
เดี๋ยวนี้ว่า
แต่ว่าผลสาดนี่ก็เปียกคือกันเนาะ บ่รอดดอกเนาะ
หมอรอดเดี๋ยวนี้
อันคนอันคนมาเลยเปียกหมดเลย
เนาะ ปิดเลยแล้วแหละเนาะ
แม่น
ปิดเลยเด้อเพราะว่าฝั่งนั้นสิใส่ช่องดูดอากาศให้เราอยู่
แม่น เอามาปิดเลยค่ะ
แม่นปิดเลยเนาะ พอผลสาดมานี่ดูยุ่งยากอีกพี่น้องเอ้ยอันตรายอีก อ่ามีแต่ว่าปิดเลยเดี๋ยวบ่เชียงสิซื้อช่องลมมาให้แล้วก็ เวลาเฮ็ดอยู่ให้กินก็ดูดอากาศทางออกไปพุ่นเลย
โดย
ตามนั้นแหละ
แม่นเขาก็ยังว่างเด้อ
ฮะ
แม่นเขาก็ยังว่างเด้อ
ช่องลมบ่
แม่น
มีแต่ช่องลมเลยแต่บ่มีตัวดูดออกได้ <laughs> ไอ้อย่าฟ้าว่ามีเบิดได้ <laughs> สิเอาช่องลมมาให้แต่ตัวดูดยังบ่ทันมี
ต้นน้ำไม่ใช่ว่าแบบนี้ เออหาเรื่องเลยเดี๋ยว
เออ เอาเนาะตามนั้นแล้วพี่น้องฝั่งนั้นก็ปิดเลยฝั่งนั้นก็ ปิดได้รถฝั่งนั้นก็ ที่ฝั่งนี้จะเอาไว้ซื้ออันน่ะกระจก หรือว่าบอกแก้วมาเราประมาณ จัก ห้าหกลูกพุ่นละ เอิดมาเลยเอารับ แอดแอด ต่ำ ว่ำว้า เอ้
ว้ายหัว
ใช่
ตอนนี้สามโมงขับพลัง
เออ
มาแบบพลังกูลูก
<laughs> เอาเนาะซอยกันนี่แหละพี่น้อง
โอ้ยมือเช้าเขาอยากหัวเลยเขาลากเพิ่นมาค่ะ ทั้งเลขจะใส่
ลากรถนี่บ่
แม่นรถจักรลากรถจักรแล้ว เลขจะใส่
ลากรถบัดบ่เหยียบอันใส่เกียร์ไว้
แม่น
บ่ใส่อันเกียร์ว่าง ป้าผู้ลากได้สิบ่นั่นบ่
เขาว่าโอ้ยสะโพกแล้วมันยังซ่าคือห้อยไตนี่แล้ว
<laughs>
อ้าว บัดมาเฮือนบัดมาจะไปไปไอ้นั่นเบิ่งอยู่เบิ่งว่าค่าเลข
เออ เนาะ
ทางห้าผู้ผู้แก่นี่ก็ย่านและย่านย่านพ่อมันพาลูกนำดิ
นี่เด้เนาะเอาเชือกกันบ่มัดคอด้วยเห็นบ่
มัดคอนะ
มัดหม่องนี่เนี่ยเนาะ
เลย
ตัวนี้ติดได้หรือบ่ตัวนี้นะ
บ่
นอกเลย เรียบร้อยแล้ว อ้าวบัดนี้
หัวเทียนก็ลองใส่ต้นใหม่ก็บ่ได้
คักแน่แล้วบัดนี้เนาะ
เลย แบบว่าเราอยากให้ทำโมผักแน่นะมันอากาศมันร้อนช่วงนี้ฮะ อยู่เฮือนก่อน
แมนแมน
ไปขายกับทุนหายกำไรหด
อืมบอกกับเฮาเสี่ยงอุบัติเหตุนั่นแหละเนาะมันอากาศมันฮอดกับคนน้อยน่ะลูกเราแหละ
แม่น อันตราย
เออ
ยัง
อากาศก็ฮ้อนอ้าวแน่ อ่าๆเอาเนาะมื้ออื่นนี่เบิ่งน้ำกันนี่ถือว่าเห็นความสำเร็จนี่คืบหน้าหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย อยากลงดินเนี่ย
อ่าเห็นก็มีแต่ว่าก่อ ก่อบันไดฐานบันไดก็แม่น และ เรียบร้อยบาทนี่เกินอีกมือสองมือหรอกพี่น้องเอ้ย
ปูนพร้อมเด้อ ปูน
ปูนหมดแล้วบ่ อืมปูนนี่ประมาณจักสอบ สิได้ใช้รถแก้มาเลยคันนั้นก็บืนกัน
พร้อมเนาะ
สาบเลย
เออสาบเลยนะ
สาบไปเป็นลาย
อืมทั้งสาบทั้งกอไปเลยนะ
ก็เขาก็สองสองเพียงได้หลายเติบ
ประมาณสิบบ่
ก็ไปนี้มา
อืมก็สุดเนี่ยตันของนึง
อืม
กันแต่ห้องน้ำไปยังห้องครัวบ่กัน
อืมกันของน้ำมาแล้วเลย
บ่กันแต่ห้องน้ำไปละอ่า
เออ
ยาวไปเด้
กับอันนี้เนาะ
เลยคุณ
บ่ให้ฝนสาดเข้าไปต้น อีต้นเฮือนสิเปียก
ตัวนี้บ่
เลย
บ่ตัวนี้จังว่ากันปล่อยก่อนตัวนี้
ไปก่อน
ตัวนี้เพราะว่าตั้งเทื่ออนาคตก็เฮ็ดกระเทิบก็ได้
อ่าแม่นแล้วเนาะออกมาพี่
บ่ได้จูงออกมา
อืมเฮาบ่พอก่อเดี๋ยวสิได้ทุบเอาตัวนี้
พี่
อ๋อ
อ่า
คอกระเทอะออกมาพี่
พอก่อกระเทิบออกมานี่ก็ตัวนี้ก็บ่มีปัญหาแล้วคือปล่อยโล่งเลยมันจังสบาย
เอาอ่านคอมเมนต์เฮือนสมองงามกูหมู่เลยบัดนี้
แหม
งามพ่อเห็ดแบบนี้ออกมางามเลย
ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ยิ้มได้ลายแน่ฟันสิได้แห้ง
ยิ่งแขวดู
ให้เพิ่นดีใจแน่นี่ ข่อยมาเห็นน่ะอดบ่ได้แล้วข่อยนะ เพื่อนก็งาม
เออ
คนไงงาม
คนก็งาม
งามเลยเพราะว่าเราขี้ลาย
บ
เขาไปอ่านในน่ะยังก็หัวของของลุง
่ อืม
เห็นสโมเลยนึกถึงไมกาลเกต
<laughs>
คืออย่างเนาะ
คือคือคือ หักแล้ว อ้าเท่าไม่ยากนะ
เอาไปจากนางลิดได้เบากับเบากับพอสร้างเลย
บ่
บ่ว่าสิไปนั่ง ขี้ตุ่มบ่สิว่า
อืม
บ่เด็กน้อยมักไม่อยู่เลย
โน้ย
ต้องเลี้ยงแบบนี้แน่น้อยนึง
โอ้เนาะ เออเอาสาคันว่าเป็นได้เมื่อยอยู่บ่กินนี่ ฮะ
เอาอีกสะ
บ่บ่เมื่อยบ่เอาอีกรอบซะเป็นหยังซะ
<laughs> เออบ่
เงียบแบบนี้บ่ไหวแล้วเนาะ อ่าอย่าเว้าซะเอา อืม เอาซะไปหน่อยเนาะคนเหือคนแห้งเมื่อยแล้วเนาะ
แต่
เหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ยเอาซะ รบกวนทางเวลานั่งลงนี่ก่อนซะบัดนี้ อ่าเมื่อยแล้วก็อยากอันให้เหือนี่
เลย
เศร้าหายออกอยู่บ่
โตก็นั่งคักนั่งแน่แล้วนั่งมอลิกเองเลย
<laughs> เออ เอาซะเนาะ
เอานั่งนี่ก็นะ โอ้ยังห่อนอยู่
อืม <laughs> อ้าวโพดแดะนี่เนาะ บ่ได้เป็นซองร่องไผเลยหุ่นนี่พี่น้องเอ้ย
เลขสิบเอ็ดบ่ปานเลย
โพดโพ สิบเอ็ดล้อๆเลยแบบนั้น อืม เอาบัดนี้เนาะ ช่วงสิเช้าเมื่อยแล้วบัดนี้ หรือว่ายังอยู่บ่ ยังอยู่บ่ เจ้าก็เว้าน้ำข่อยนี่กลัวให้แต่ข่อยเว้า
เออ
โพดแดะนี่
อ่ะ
เศร้าแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ
เศร้าแล้ว
เช้าแล้วบ่เออเอาใส่คันว่ายังบ่เช้าเดี๋ยวสิ แจ้งเพิ่มเติมเลยบาทนี้ อ่า
เออหัวใจสั่นเบิ่ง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 การหายใจก็ฮู้เลย
ตอบตอบเลยบ่
<laughs>
<laughs> เอาเอาเนาะพบพ่อกันช่วงค่อยค่ำลงแรงกะ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันพอดีกะเข้ามากะ อ่าบ่เชียงจะมาแจ้งเพิ่มเติมสำหรับทางต่อเติมบ้านเฮือนซานนี่เด้อ อ่ามีทางเมตู้ที่เพิ่น อ่าซอยก่อนหน้าหั่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ออกชื่อประสงค์ออกนาม
โดย
แล้วกับทางเคสลุงน้อยนำก่อนหน้านะมามื้อนี้เพิ่นมองเห็นทางบ้านเฮือนซานนี่แหละพอบ่เชียงก็เน้นคือว่าย่านงบบ่พอในตอนนี้นะบ่ฮู้ว่าสิ
โดย
มีหยังมาเพิ่มเติมพอดีทางแม่เพิ่นก็ฝากมา อ่าสมทบนำจำนวนเงินน่ะหนึ่งร้อยลอน ประมาณสองล้านสาม นี่แหละเนาะ
เลย
ยิ้มอีกแล้ว
เนี่ยเอ้าลูกก็ดีใจเอ้าเอ้า
บาทนี่ทางนี้ก็ดีใจดิ้นบึ้นบาทนี่ เออเอาเนาะตามนั้นเด้อเงินจำนวนนี้เดี๋ยวบ่เชียงสิเก็บไว้ถ้ามีหยังเพิ่มเติมบ่เชียงสิซื้อมาสดเติมให้จนเบิดจนแล้วจนทั่วพุ่นเลยเอาจนเดือมหมามาบคือสังกะสีนี่เฮือนเจ้า เนาะมีแต่เจ้า อ่าระวังให้ดีเวลาผ้าฝนตกมานะ เด้อ ยังบ่พอเอา
จะกอดเฮือนไว้ <laughs> แล้วบ่โด
พี่น้องเอ้ย อ่ายังบ่พอเด้อผู้ดีทางแม่เพิ่นกะ อ่าสิฝากให้เงินอีกคนละ เท่าไรพี่น้องทางอีหล่านำเนาะ อ่าคนละสองแสนกีบเด้อ
โดย
เอาไว้ซื้อน้ำซื้อในซื้อกินในครอบในครัวนั่นแหละ เออเอาเนาะ เอา อย่าเฮ็ดได้คือมื้อนั้นบ่เฮ็ดเด้อมื้อนั้นเด้อให้แง่แงกอยู่อย่าฟ้าวอ่า แม่นี่ล้อนี่
เอาเครียดแล้ว
โอ้ยากินนี่เอา อย่าฟ้าวสิให้อยู่นี่ เอา เฮ็ดนี่ได้ก่อน
ทุจ้าก่อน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 เลย
โอ้จากเงินน่ะเนาะ
ทุจ้า ทุจ้า
ยังอันนี้
ทุจ้าก่อน
เอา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  เด่นกับเด็กน้อยก่อนนะ
โอ้โหเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลย
โอ้ยสิดึกมาขี้ดินใช้ข่อยบ่นี่บ่เอาแล้วใช่ข่อยบ่เล่นน้ำแล้ว <laughs> โอ้ย
เอาไปหน่อยให้
อืม อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าสิให้อยู่เอาให้แม่เจ้าพูดแหละ โอ้
ใครยุ่งมันดึกมาทางนี้
ย คนยังใช้เงินเป็นแต่น้อยแท้นี่ อันนี้แหละพี่น้องว่าทายาทใช้เงินเป็น พี่น้องเลย
มีทายาทใจกันอยู่ทายาทชะโม
<laughs> เนาะ ผู้อย่าจับไม้มาอีกบาทนี่ เอาเนาะตามนั้นเลยบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวมอบเงินก่อนเอาทางน้องโมสองแสน กีบเด้อ
โดย
เอาไว้ใช้จ่าย ประหยัดเด้อเด้อมันมีหลายใช้ได้ได้ อ่ามีสิบใช้เศร้า มีเศร้าใช้ห้าสิบนี่บ่ได้ได้เนาะอ่า ต้องแบบว่ามีสิบใช้ห้าได้ต้องลดลงเด้อ
หาซิปหรือหาละอ่ะ
ห้า <laughs> ห้าร้อยกีบ <laughs> เอาเนาะทางเวลาเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าทางเวลาช่วงนี้ก็คือบ่เห็นค่อยเข้ามาช่วงนี้ไปทางไหนล่ะ
เป็นไข่
ป่วยบ่ อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย
ไอ้น้ำกันมา ครัวเฮือนเลย
อืมเอาเนาะว่างกะไปมา
เป็นไร
สบายดี
หาสู่นี่แหละ คือเก่าเนี่ยเพราะว่าน้ำก็ ใส่เพิ่นแล้ว ซื้อผักบัวผักหอมมาให้เพิ่นเด้อ
เพิ่นว่า เมื่อวานนี่เพิ่นพูดว่าได้เพิ่นว่านี่แหละ อาบน้ำจากสามเทื่อเพิ่นว่า
มามีไหลอาบน้ำบนมือบนเป็น สิได้ข่าวบาดนี้แล้วบาดนี้ เออคืออยู่แบบนี้เนาะ อืมเอาคักอยู่ดอกใครว่าตอนนั้นยังมาสูบนี่เยอะเนาะ
แม่น
มือละเทื่อยังคึดยากอยู่เลยเนาะ
ขุดร้านผักแล้วก็ปลูกผักนี่ก็
เออ
เอาผักหอมผักบัวมายังมาปลูก
แม่น มีน้ำมีในแต่สบายอยู่ดอกอาบน้ำอาบในก็สะดวกสบาย อ่าแต่ว่าแต่ละมื้อคันว่าสูบนี่ก็ยังคึดนักอยู่เด้ตอนเช้านี่บ่ได้อาบเนาะมาอาบตอนแลงแต่อาบตอนแลงตอนเช้าบ่ได้อาบเนาะ เมื่อยเลยพี่น้องมือสูบ <laughs> เออวันนี้ซ้ำสิอาบบัดนี้
แม่นบางทีก็มัดมือบ่ได้อาบ
เออพุ่นได้
เอาก็ยังบอกได้ได้แล้ว
อ่า
เดี๋ยวบ่ฮู้บ่
เนาะ เออเลยเอาเอาตามนั่นแหละบัดนี้เนาะมีแต่ว่าก็เดี๋ยว อ่าเบิ่งน้ำกันอีกเนาะก่อนท้ายคลิปเดินทางไปหน่อยมื้อนี้ก็มาเบิ่งน้ำกันมีแต่เอาน้องมู ฝากขอบคุญขอบคุณทางมีตู้เด้อแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นบ่ออกสื่อประสงค์ออกนามเนาะอวยพรอวยชัยให้แม่เพิ่นแน่เนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ขอบใจเด้อ <coughs> แม่ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ลูก ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี แม่ช่วยส่ำใดก็ขอกลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ แล้วก็ขอบใจเขา ขอบใจบ่าวเสียง ที่เป็นสะพานบุญให้
เป็นทางอ้ายเป็นทางผู้แนะนำ
เอา แม่นบัดบ่น้ำข่อยบัดหัวอีกได้
เกือบออกเจ้า
เจ้าดีใจบ่หรือว่าเจ้าหัว
บ่เกือบออกทางนี้เหรอ
เออ
เออเกือบออกสื่อทางนี้
เออ
ก็เลยหัวนะ
ใครอยู่บ่ว่าว่า น้ำมูทางนี้ตัดซะใช่ไหม <laughs> มองทางนี้ เออปากเข้ามาโตใช่ไหมทางนี้ปักมาทางนี้เนี่ยสลับกัน
อืมเอากัน
<laughs> โอ้แห้งได้ก่อยเนาะ <laughs> เอาเนาะทางเวลาเด้
โดย ก็
อพี่น้อง
สลาก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางแม่ใจดีที่อยู่ต่างประเทศเนาะที่ฝากเงินมาทางอิสระได้ใส่น้ำมันรถไปซื้อซื้อกินนี่แหละ โดยก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา แม่สวยมาสำใดก็ขอให้คืนกลับหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเลยสาธุ
โอ้
แล้วก็บ่เสียงนำเด้อที่เป็นสะพานบุญก็
ย
ขอให้บ่เสียงอยู่ดีมีแรงไปไสมาไสก็ให้เดินทางตลอดปลอดภัย เงินคำไหลมาเทมา ก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงยอดวิวก็ปังๆเด้อ
โดยสา
เฮาก็ให้ปังๆคือกัน
เอาให้เจ้าของครับบัดนี้ทางนี้บ่ได้ครับบัดนี้โอ้
บ่ให้บ่เสียงก็ยอดวิวปังๆเฮาก็ได้ปังๆนำ
เอออะไรน้ำกันเนาะ
เลย สาธุ
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยป้าดูเอาสักขออนุญาตอันถ่ายรูปแน่ใช่เนาะ
เอาไฟไฟไฟ
ป้า น้องกระมุนเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้ตามนั้นแล้วบัดนี้เนาะ
เอาไป มามาซะ
เอาซะเนาะมีแต่ว่าลาพี่ลาน้องเลยก็ได้เนาะ
โดยสบาย
โดย
อ่า
สบายด
ดี
โดยอ่าบัดนี้พุ่นละเบิ่งแยงน้ำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องจนแล้วจนทั่วพุ่นละ
ี
ออกกำลังกายเนาะ
สาวเสียง
มียังฮะ
เกือบออกสาวเสียง
เอาไฟแล้วไฟแล้ว
บ่ นึกว่า วางแผนอย่างนะ
บ่เป็นว่าเมื่อกี้จะออกขอบใจเด้อสาวเสียง
สิบ่ค่อยสาวซะบ่ เอาสาวก็สาวสาวเปลี่ยนรถ
ขอโทษนะ
สิบ่เป็นบ่เสียงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางน้องโมเพิ่นตั้งชื่อสาวสาวเสียงว่าซั่น คักอยู่ดอกค่อยบัดนี้
แม่กาลเกตขนาดสนวนยังเอื่นเบาเบานวล
เออ โอ้ย
สลับซับซ้อนแล้วเด้อ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
พัดลมมามื้ออื่นเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาเนาะทางสร้างเขาก็ บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะและกับข้าวกับน้ำพุ่นแหล้วเนาะ
มื้อแรงก็ฝนตกแน่นอนมื้อจะเอาพัดลม
อ่า
พักแน่บ่
แน่นอนเลย
ตกมันก็เย็นดีเนาะ
บ่ตกเลย
มาเนาะตามนั้นและสเนาะนี่โจโจ้ไว้ก่อนมื้ออื่นสิซื้อช่องลมมาได้ครับ
เออ
อ่าบล็อกแก้ว ตัวนี้ก็เต็มเลยก็ได้ตัวนี้ ปิดเดโดตัวนี้
เอาเล็กก่อนนะ นี่เนาะ เล็กก็พอ
เด็กบ่ เด็กทางน้องโมออกไปซื้อก่อนได้บ่ แจ็คเส้น
มือนะมือ
เอาเดี๋ยวไปเช็คเอาเงินให้เอา อ้าว
เขาว่ายืมทางของสะสมกับอะไรป่ะจ๊ะ
บ่ไปซื้อห้านเบียดนี่นะใกล้ๆนี่
เราสิเอามายากแหละ
ฮะ
มือก็ได้
บ่มื้ออื่นแต่
มื้อถ้าซื้อเขามาก็ได้
เนาะ เอาประมาณจักเส้นเด็ก เด็กปอกนำบ่ เอาย่างละเส้นก็ได้เนาะเอาเด็กปอกเส้นหนึง
เล็กบอกกับเล็กกันนะเล็กสิบ
เด็กเทคานเส้นหนึ่ง เอาไว้ละฝากหน่อยเด้อ
เลย
มื้ออื่นเด้อ
จ่ายก่อนได้บ่ <laughs> เลย เลยเลยเดี๋ยวมื้อสิแกเข้ามา
อ่าแหละ แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยคันว่าบ่พอก็เพิ่มให้หน่อยเด้อ
โดยพออีกดอก
อืม
เส้นหนึ่งสี่สิบพัน
อืมเออเด้อเอาเดี๋ยวเนาะ
ช่วงนี้
เส้นเล็กสิบห้า
ใส่หนวดกระยาได้ผมเนาะ
หกสี่อ้าว
แต่
เฮ้ย
เททับ
สองบ่
นะสองเส้น
เอออ่ะสองสองเส้นมาเพิ่มเลย
เป็นหนวด
อะไรเขาชอบเส้นมาพอ
ใส่หนวด
<laughs> เออพอดีแล้วเนาะอ่าแปดสิบปลายพอดีแล้วสองเส้น เด็กเด็กปอกก็
เล็กเล็ก เล็กสิบหัน
อ่า สองเส้นเนาะ
เขาเขาสิจะซื้อมาจากบรรทัดแล้ว
สองเส้นพอแล้ว
อืม
เส้นมันใหญ่ก็เลยตีนะมันจะถึงไงนั่นนึง
อืม
ยังไรคือกันแหละ
ฮะเนาะ
เล็กสิบบ่เต็มมัน
เนาะ
มันยัง มันเรือมันเรือว่าได้
<laughs> พระอันไล่มาเอากับเขา นี่แหละเนาะ อ่ะวันนี้พอแล้วค่อยคำมูแรงในมือจังว่ากันเนาะ อ่า
นี่พุ่นน่ะ
ว่ากันพี่น้องเว้ย เป็นไม้สี่แปดนี่พออยู่บ่เนาะ
ไม้ที่แปดไม้ที่แปด
พออยู่บ่คันว่า
ไม่พอแล้ว
เอาป้าเพิ่มอีกจักเส้น
ไม่พนัก ใน หาเส้น
อืมเบิดบ่แถวนี้ ดื้อเอาน้ำตูบน้ำมูนี่เป็นหยัง <laughs>
แต่ว่าบันไดนี่บันไดขึ้นแล้วมากบันไดก็สองเส้น
อืมฉันเอามาเพิ่มอีกอีกห้าเนาะ
หมดแล้วเนาะ
อีกห้าเส้น
เออเอามาแล้ว
อืมเอา
แม่แล้วเอามาเห็ดอะไรเด้
อีกห้าเส้น
ขนาดไปเต็ม
อ่าน้ำน้ำหลังรถเด้อเอามารถลาย
เด้ เส้นหนึ่งอยู่เท่าไง
อ
มีหนืวดใช่รถ
ม
หนวดใช่รถ
อืม
เชี่ยมาเอาน้ำหอมนี่ก็ได้หนวดนะ
อืม โอ้ยนี่เนาะแห้งคักนี่ว่าเด้อนี่เนาะ
กับมันสิเกลือ
บ่แม่น แล้วนี่อันนั่งกินหมูกระทะเนาะคักเด้อนี่
ข้างแล้ว
อ๋อ
เขาก็ใจว่าใส่สำน้ำมันสิเกลือก่อนสั่งกินหมูกระทะ ไม่ได้กินเลยบอกแล้วสิมากินน้ำ
อ่า
เมื่อได้กินแล้วเมื่อสรุปสร้างเมื่อใช่ไหม
เอ่อสรุปเนาะสร้างเมื่อซาพี่น้องเอ้ย
เออ
สั่งเมื่อแล้วเขาได้สิได้กินบัดนี้
เออ
หมดแล้วมือสร้างที่เมื่อฮะ
แม่นเอามาเบิดนั่นแหละ ว่านํกันหลายคน
โอเคโอเค
ไว้กินนั่นแหละ
เลี้ยงสร้างก่อนนะเนาะ
ฮะ
เลี้ยงสร้างก่อน
อ่า
เรียกสั่งก่อน
เออจะเมื่อเนาะ
เออก็ได้ก็ได้บ่มีปัญหา
อ่าโอเคจ้ะนะ
เอาเอาเนาะจังว่ากันพี่น้องเอ้ยมีปัจจิปัจจัยเหลือก็จังมาตุ้มมาโฮมนํกันเนาะ อ่าคนละสิบคนละเช้ากินหมูกระทะ
พอดีเลยสิบสิบ
อาหารช่วยกันเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ นะมาเบิ่งมุมไก่บัดนี้ ท่อนี่ประมาณวันอังคารวันพุธเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิมาส่งเพราะว่าเพิ่นแจ้งมาบอกว่าเสียงแล้วอัน ทางท่อเพิ่นผลิตบ่ทันกับอ่าเพราะว่าพนักงานบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า เอาตามนั้นได้บัดนี้พี่น้องเนาะแล้วเรียบร้อยได้ ไปอีกครึ่งหนึงมื้ออื่นยังสิบ่เว้าได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ บืนก็สิมอบต่อเติมหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะทั้งปูนทั้งนี่บล็อกบล็อกแก้วแล้วก็ทั้งประตูห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาตามนั้นเลยพี่น้องเด้อเนาะมีแต่ว่าบ่เสียงลาพี่ลาน้องก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะจังได๋ก็สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงในน้ำสะพานบุญ เนาะจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเด้อเนาะที่ได้มอบหมายหรือว่าไว้วางใจทางบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะต่อเติมบ้านในชานของทางน้องโม อ่าจังไดก็ขอให้บุญนี้กลับไปหาแม่เด้อให้แม่อยู่ดีมีแฮงธุรกิจการงานการค้าการขายก็ขอให้ราบให้รื่นให้มีโชคมีชัย ให้ร่ำให้รวยเด้อการค้าการขายกันเนาะโดยพร้อมด้วย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนเนาะโดยเอาสำหรับคลิปนี้บ่เสียงลาไปก่อนเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี